ก็สวัสดีครับผมมาเบาเนาะตามที่คลิปเลยเดี๋ยวนี้ผมจะมา <laughs> เล่นทีมเดิมนั่นแหละแต่ว่ามาแก้ตัวหน่อยพอดีคลิปที่แล้วเนี่ยมันมีปัญหานิดนึงเรื่องเสียงเป็นอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีเสียงเกมก็ดังขึ้นเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็เลยจะมาแก้ตัวนะโดยการที่ว่าตอนนี้เนี่ยผมขึ้น top 50 มาแล้วกับทีมที่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือใส่ของมาเมื่อวานไม่ได้ใส่ของ <laughs> เพราะงั้นเนี่ยทีมก็จะเก่งขึ้นกว่าเดิมนิดนึงเนาะเอาเป็นว่าวันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่า ทีมตอนนี้เนี่ยมาเล่นกับ top 50 ดีหรือแย่ขนาดไหน ก็เนาะเจอทีมโคเฮ้ยเจอโคนี่ดีนะโคเนี่ยมันมี skill 4เป้ากับ5เป้า
ไหนมาลองยิงสักนัด
ซึ่งแพ้ทางตัวอย่างคายมาก
อลัง
ก็โอเคนะออก skill นี้ skill แรกถึงแม้มันจะถูกเกาะตัวของเอมิเลียหมดเลยก็เหอะ
เข้าใจ ฉันจะสร้างกฎของที่นี่ขึ้นมาใหม่
เชี่ยไม่ ออก skill ลำไยอ่ะ คือตอนนี้เนี่ยเราต้องหวังว่า ลินจะเร่ง turn นะเนื่องจากว่าลินเนี่ยผมใส่เป็นประดับเร่ง turn หนึ่งเพิ่มเติม1 turn มาใช่ประดับนั่นแหละ ทำให้ถ้าลินเร่ง turn เนี่ยมันจะเร่งทีเดียวหมดเลยแต่มันไม่เร่งไง ก็สวยไปนะ ลินเร่ง turn เถอะนี่ไม่ใช่เร่ง turn ไม่ เฮ้ยเดือสวยโดนตัวของเคลมิดอย่างนี้ลบครั้งได้3ครั้งคือ skill ล่างของลินเนี่ยมันจะเป็น skill ลบครั้ง3ครั้งเนาะเพราะงั้นเนี่ยมันจะลบเกาะตัวอย่างเคลมิดได้ดี เร่ง turn เถอะลินได้โปรดลิน สวยนั่นแหละสิ่งที่สังคมต้องการ ไม่อย่าใช้ตินะอย่านะ มีตัวอะไรใช้ติได้ปะ ไม่ลินมึงอย่านะ ไม่ skill ฆ่าซิลต้า นานี่ เลข4 turn ฆ่าซิลต้าไปแล้ว โห จบเลยลิน โอ้โหแล้วฝั่งเขาก็เร่ง turn ต่อเนี่ยนะ อะไรวะเนี่ย ซิลต้าขอ skill ล่างนะสวย double อย่างนี้ฆ่าคือไม่ได้ไหมเนี่ย1 2ยอมสละชีพ เพื่อการไถ่บาป ไม่ฆ่าไม่ตาย แต่ไม่เป็นไรเรากันสี่เป้าพี่คายทำได้ <laughs> นะ Come on man ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลายาวไปถึงเวลาแล้ว บาปมันสิ้นหวัง ตูมตูม สวยติด3ครั้ง คือประดับของซิลต้าผมเนี่ยใส่เป็นประดับทะลุ15ขั้น4นะทำให้มีโอกาส 40% ที่มันจะทะลุ cap เลือด 15% แล้วฆ่าบอทีดี้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งลำใหญ่บอทีดี้ คิวเลือดไม่ยอมตายสักที นั่นแหละ และเนื่องจากว่าคายผมเนี่ยเป็นคายที่ใส่ประดับเกาะเลือด 40% เนอะทำให้คายผมเนี่ยไม่ว่าจะโดน skill ทรู buff ยังไงก็ตามของทีมเวทซึ่งแค่ลินตัวเดียวถ้าไม่นับบอทบี้ที่เป็น skill 3เป้านะ ลินคายผมเนี่ยจะไม่มีวันตายเลยเพราะว่าผมใส่ประดับมาเป็นกัน <laughs> กันอยู่แล้วนะ ชิวใช่ไหมเล่นทีมนี้ดูศูนย์ดิ ศูนย์หมดบอกเลย แต่คายออก skill นี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ลำใหญ่เหมือนเดิมนะเนื่องจากว่าคายผมเนี่ยทำมาไม่ครบ50แล้ว damage ตัวมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ทำให้เวลาคายใช้ skill เนี่ยจะเป็น อะไรที่ลำใหญ่นิดนึงนะ ครับเอาที่พี่สบายใจเลยครับ เร่ง turn คิวมิก็ได้คิวมิเร่ง turn ได้โปรด
ดีละเข้าใจ
หน้านี่
ฉันจะสร้างกฎของที่นี่ขึ้นมาใหม่เอง
สร้างกฎอะไรไม่เอา ฝั่งเขาเนี่ยเร่ง turn แล้วเนี่ยเราไม่เร่งเลย
จงเผยท่าที
นั่นไงยังอีกยัง งั้นหลังเกมนี่ชิบหายเนี่ย ได้เร่งป่ะ ครึ่งครึ่งอ่ะโอกาสครึ่งครึ่งถ้าคิวมิดออกเนี่ยสวยถ้าไม่ออกเป็นซิลต้าเนี่ยรับได้ ตอนนี้เนี่ยเราต้องหวังว่าลินจะใช้ skill เร่ง turn นะ แต่น่าใช้แหละเพราะว่า จุดอ่อนลินเนี่ยผมใส่มา60เยอะกว่าซิลต้า30ด้วยระบบจุดอ่อนที่ควรจะเป็นเนี่ยลินควรใช้ skill
ฝืนมันไม่ได้งั้นเหรอ
ใช่ไหม ลิน สวย ฉันจะลงโทษพวกเจ้ารับไปซะ ฟินดิ speed ไหมไม่ speed เหรอ โตปะ ลินโตปะ ไม่โตไม่เป็นไร โยนสลัดชีพตกไปก็ได้สวยงาม <laughs> ก็เนาะ
ฉันคือคนที่จะปกป้องทุกคนแทนสวงสวรรค์
1-0 ไปสิ
ข้าจะชำระล้างบาปทั้งหมดคู่นี้ ข้าจะชำระล้างบาปทั้งหมดคู่นี้
ตอนนี้เนี่ย เฮ้ยเจอเอมิเลีย เนี่ยคือเจอเอมิเลียเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าดีลองมากับการเจอโคนะเนื่องจากว่าเอมิเลียเนี่ยเป็นตัวที่ ไม่มีหาเลย นอกจากว่า skill 2 skill ของเอมิเลียจะเป็น skill 5เป้าและตัวเอมิเลียเนี่ยมี passive ที่เรียกว่าเพิ่มจุดอ่อน 20% ทำให้จะเป็นตัวที่ลำใหญ่ตอนช่วงเริ่มแรกได้นะ ถ้ามันใช้ skill นะ มาเกาะมาแล้ว อันนี้ถือว่าดีหรือแย่โดน skill ulti ตั้งแต่แรกเลย ก็ไม่ได้แย่นะ skill นี้นะ ถึงเวลาแล้ว มาเหอะไม่ติดอะไรหรอก700ไปสิ ขอ skill ล่างซิลต้า
ฉันจะลงโทษพวกเจ้า
เร่ง turn เหรอรีบเป็นไหม
จงเผยท่าที
ความจริงก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรายังมีเกาะคายอยู่ให้ไม่ว่าโดน skill อะไรก็ตามเราก็จะถึกทนนานเหมือนเดิม
จงเผยท่าที
จงเผยท่าที
ออกมาเถิด
จริงจังมาสิ จริงจังได้ไหมบอกเลยว่าจริงจังแต่ไม่จริงใจนะแก ตอนนี้เราต้องหวังว่าซิลต้าจะใช้ skill เร่งเธอนะหรือไม่ skill ล่างก็ถ้าได้ ขอแค่ติดตัว buddy สามฮิตติดไหมติดสวยอย่างนี้ได้เบิ้ล
ของฉัน
สองรอบสิ แล้วพอมันติดสองรอบนี้แล้วใช่ไหมมันก็จะเกิด after effect ไว้ที่เรียกว่าการ จะบอกว่าใช้ถึงเวลาแม่งฝั่งตรงข้ามใช้ก่อนอดเลย ตอนนี้เนี่ยเราต้องหวังว่าตัวของเฮ้ยไม่โดนถึงเวลาแล้วอย่างนี้ตัวของคิมไม่ตายแน่นอน ถึงเวลาแล้วสิ ตายหมดทีมอะ ตูม
ฝืนมันไม่ได้งั้นเหรอ
โอ้โหมาเลย skill 5เป้าบอกเลยว่าชิล ขอ skill ทะลุ buff เนาะ ได้อยู่เอ ซิลต้าเร่ง turn ต่อดิยาวไป โอ้โหสี่เป้าก็ชิลเหมือนกันสี่เป้าห้าเป้าของซิลต้าเนี่ยเข้ามาเลยถึงเวลายาวไปยังไงคายก็ ไม่ตายอยู่แล้วเนาะ
ด้วยโทสะของมังกร
ก็คือมันเป็นอย่างนี้เนี่ยด้วยพลังของประดับใหม่ที่โคตรโกงเนี่ยจากปกติที่คายของควรจะโดน skill นี้แล้วตายเลยใช่ไหมมันไม่ตายเว้ยเพราะว่า มันมีเกราะเลือด 40% และมีแหวนหนึ่งเหลือหนึ่งด้วย
ท่าทีที่จริง
มันก็จะโชคดีอย่างนี้นะ เผยท่าทีไปสิจบเกม Easy Crab
จงเผยท่าทีที่จริงจัง
โอ้โหสี่เป้ามาเลย skill สี่เป้าเนี่ยชอบมาก นี่พี่คายจัดหน่อย จบแล้ว ตูม
แก้แค้นแก
แปะ ตกแปะสิ เสด็จป้าว่ะ
แม้ว่าทางที่ฉันก้าวเดิน จะขัดต่อโชคชะตาก็ตาม
โอ้โหขัดต่อโชคชะตาแน่นอนอยู่แล้ว skill โคตรโกงคือพวกคุณรู้ไหมว่าความโกงของทีมนี้อย่างหนึ่งคืออะไร คือการที่ว่า
กลับมาแล้วไงล่ะ
ซิลต้าเนี่ยเป็นตัวที่กันทะลุ buff หนึ่ง สองเป็นตัวที่กัน ไม่ใช่เป็นตัวที่กันทะลุ buff ใช่ไหมแล้วซิลต้าเนี่ยยังจะมามีตัวเคียวมิดที่จะกัน5 เป้าให้กับตัวมันด้วยและมีคายที่กัน4เป้าให้กับตัวมันและตอนนี้เนี่ย
ไหนมาลองยิงสักนัดสิ
meta นี้ไม่มีตัวตี3เป้า ซึ่งเป็น3เป้าแบบไม่ทะลุ buff ไม่มีเลยในเกมนี้เพราะงั้นไม่ว่ายังไงก็ตามถ้าคุณไม่ใช่คุณถ้าซิลต้าผมเนี่ยไม่โดน skill ทะลุ เร็วนะโดน ulti บาทูดี้มันก็ไม่มีวันตายก่อนคายและตัวของเคียวมิด
เรื่องอย่างนี้น่ะ
คือจะ
ฉันไม่ปล่อยให้เกิดขึ้น
เคียวต้าเนี่ยจะไม่มีวันเหลือหนึ่งแล้วข้างล่างซอมบี้เลยถ้าคายหรือเคียวมิดไม่ตายนะ มันก็จะ OP อย่างนี้แหละ ตอนนี้เราต้องหวังว่า ก็ดีนะเร่ง turn เลยก็ดี
ชอบดอกไม้ไฟกันไหม
ไม่มีปัญหา skill นี้ ถึงเวลาเลยโอ้โหชอบมาก skill นี้ซิลต้าสูงไหมดิ ติดสูงไหมซะ เร่งเร็วไป ถ้าใช้ skill สีเป้าแต่ว่าก็ไม่ได้แย่เลยเนาะเพราะว่าทีมเรามันโกง
จะให้ดูอะไรเจ๋งๆนะ
โอ้โหมาเลยโค้ skill ทะลุ buff เดี๋ยวนะทะลุ buff เหรอ
ไงแจ่มว้าวเลยมะ
ชิบหายละคาย ไม่คายเกือบตายแล้ว
ได้
เดี๋ยวคิวไม่ตายแล้วเหรอทำไมตายเร็วจังอะ ไม่เป็นไรสองครั้งเบิ้ลไปดิ เอ้าไม่ได้ด้วยนั่นนี่ติดไม่ครบ จนติดอย่างงี้
พ้นหรอกนะ
ก็ได้นะ
ลาโลกแล้ว
ตอนนี้ขอแค่ฝั่งเราโต้ ตูม และซิลต้า ulti
ยังไม่ได้ ใช้นี่เลย
ดีลูก เอ้ยว่าทีมนี้เขาเล่นแปลกนะเขาเล่นเป็นตัวอย่าง โคกับ เอมิเลียเหรอเล่นแปลกมากเลยเนี่ย คือปกติเนี่ยตอนนี้ถ้าคนไม่เล่นตัวอย่าง เจฟ หรือ ชื่ออะไรนะอีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่เอมิเลีย บาทูดี้เขาก็จะเล่นเป็นตัวอย่าง
จงเผยท่าที
โคเหรอ
จังออกมาเถิด
ไม่รู้สิผมไม่รู้ meta ตอนนี้ไม่ได้ดูแต่ทีมตัวเองนะแล้วทีมผมมันก็ไม่เหมือน meta ไงผมก็เลยไม่รู้ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าถ้าลินเร่ง turn เนี่ยคือจบแล้วขอแค่ลินเร่ง turn ไม่เร่ง คุ มาก ขอแค่ลินเร่ง turn ตอนนี้ได้อยู่ขอแค่ลินเร่งลินเร่งไหม ได้โปรดลินยาลินยา
มันไม่ได้งั้นเหรอ
Are you serious
ที่จริงจังออกมาเถิด
นี่โคตรซวยอะ ลินใส่จุดอ่อนตั้งเยอะนะโหยไม่เป็นไรถึงเวลาแล้วก็ยังมีโอกาสชนะนะอยู่ที่ว่าเซลต้าใครเนี่ยจะ skill ดีกว่าตอนนี้ ใครออก turn กันเนี่ยแพ้แน่นอนเซลต้า และลินยา ได้อยู่ยังไม่ตายใช่ไหมใช่แหละ สวยถึงเวลาตุ้มตุ้มดิ เขาก็ยังไม่ตายอยู่ที่ว่าใครเร่ง turn ก่อน เขาเหลือหนึ่ง turn เขายังไม่ตีธรรมดาเขาใช้ skill เราก็ยอมสละชีพเหมือนกัน เขาติมาแล้ว turn จะเดินแล้ว หลังจากนี้ turn จะเดินแล้วเพราะไม่มี skill แล้วหยุดหรือไม่ก็ skill เร่ง turn เขากลับมาก่อนถ้ากลับมาก่อนนี่คือเราชิบหายแล้ว ตุ้มหมด turn หมด turn ตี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 ไอ้ เดี๋ยวยังไม่ตายนั่นนี่เคิร์นยังอยู่พลังพี่คายทำซิลต้ารอดมาได้ วี the champion my friend
ข้าจะชำระล้างบาป
รู้จักมีมนี้นี่ที่คนไทยเล่นกันไหมไม่รู้สิ เป็นมีมที่ดังในต่างประเทศมากเลยไอ้มีม We are the champion ของสปอนบ๊อบเนี่ย
แม้ว่าทางที่ฉันก้าวเดิน จะขัด
เทโอเหรอเฮ้ยเจอเทโอด้วยไม่เคยเจอมาก่อน ขอแค่เล่น turn ก่อนก็ได้แล้ว เอาเนี่ยเจอตัวอะไรก็ไม่เป็นไรอะแต่ว่าขอเล่น turn ก่อนได้ไหม ไม่ได้โอเคจบ โอเคขอโทษครับไม่เถียงแล้วไม่เถียงแล้ว ไม่ได้ก็ไม่ได้
ดีละเข้าใจ
อ๋อเขาใส่2จุดอ่อน
ที่นี่ขึ้นมาใหม่เอง ดีละ
เขาใส่2จุดอ่อนตัวยา ชื่ออะไรนะ
ข้ามแล้วสินะ
คิวมิดเออใช่เขาใส่2จุดอ่อนคิวมิด แต่ตอนนี้เราต้องหวังว่าลินจะใช้ skill ขอแค่ลินติด เลข4 turn จบ skill เดียวจบเลยเลข4 turn แล้วตอนนี้ขอแค่ skill ล่างต่อ ยาวต่อด้วย skill ล่าง สวย เอ้า เดี๋ยวนะเมื่อกี้ไม่ติดเร่ง เมื่อกี้ไม่ติดเร่ง turn เหรอนั่นนี่ เมื่อกี้คือลำไยไม่ติดเร่ง turn เหรอ ไม่ไหวเร่ง turn ไปทำงาน 70% ไม่นะ อุตส่าห์ทำของมาตั้งนาน
ดีละเข้าใจแล้ว ฉันจะสร้างกฎของที่
ไม่เข้าใจ
ยอมแพ้ซะเถอะ
ยอมแพ้ซะเถอะ รับไปซะเทโอตายสิ
เกิดซ้ำอีก
ยอมแพ้ซะเถอะ
คือตอนนี้เราต้องหวังว่าตัวคิวมิดฝั่งเราจะใช้ skill ลด ulti นะ ใช่ไหม เออเหลือ skill แล้วละต้องใช้แล้วล่ะ
เข้าใจแล้ว
ฝั่งตรงข้ามเขาคิวมิด50อะผมไม่เต็มไงก็เลยไม่ได้ใส่2จุดอ่อนคิวมิด
เผยท่าทีที่จริงจังออกมา
เดี๋ยวนะซิลต้าตายแล้วไม่ตัว carry ตายแล้วอะแย่แล้ว ได้อยู่น้องลินทำได้น้องลินมี ulti ตอนนี้อยู่ที่ว่า รถเกตเอาเวก รถเกตเอาเวกไม่นะนั่นนี่ชี้หายแล้ว ชี้หายแล้ว โอ้โหแล้วซิลต้าออก skill จบเลยแพ้เลย
มันไม่ได้
ถ้าเมื่อกี้เนี่ยเป็น skill บนเนี่ยคือแบบได้นะ เสียดายอะ จบเลย <laughs>
ข้าจะ
ยอนอนอยสตน ครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาออกในรายการคลิปนะครับ ขออนุญาตทุกคนด้วย ก็ขออนุญาตกันตรงนี้แหละ ไปเร่ง turn ต่อดิ ลินเร่ง turn สวยสี่ turn ติดไหม สวยไม่ติด เร่งไม่ติดอีกแล้วอ่ะ ทำไมเร่งไม่ติดอ่ะ 70% เลยนะ เสียใจอ่ะ เร่งไม่ติด โอ้แล้วออก skill โดนคิวไหมโดนคิวไหมโดนคิวไม่ได้นะ ไม่โดนอ๋อ เอาที่สบายใจเลย ขอลดเกต awake ได้ไหมอยากให้ลินใช้ skill awake ไม่อยาก สวยเร่ง turn ก่อน แล้วเดี๋ยว skill ล่างฆ่าตัวบัตทูดี้ได้เลย เอาที่สบายใจ ไม่เป็นไรกันสีเป้า ไม่ตาย ตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม อ่ะไม่โดนบาทูดี้อีกโอ้โห ไม่โดน ซวยว่ะ จบเลย โดนเขา ถึงเวลา คือความจริงเนี่ย ถ้าไม่จะทีมสถานะนี้เล่นเป็นตัวอย่างบาทูดี้จะดีกว่านะ แต่พอดีผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นคนเปลี่ยนเป็นตัว คิสหรือเปล่า บังเอิญกลัวคิสไง ก็เลยเล่นเป็นตัวอย่างเอเมียอยู่เนาะ ครับ เอาที่พี่สบายใจเลย ฉันจะลงโทษผู้เจ้า3 turn 4 turn ติดไหม ติด ติดเลข4 turn เอาเรื่อง ตอนนี้หรอกเหลือแค่เร่ง turn อีก3 turn ฟิลต้าก็ตายแล้ว ได้แล้วได้ โดนไหมโอ้โห ไม่โดนคิวไม่อีกแล้วอะซวยอะ ไม่ติด speed ด้วย โหย กัน5เป้าไปดิ
ชอบดอกไม้ไฟกันไหม
โต้ได้ปะลินขอโต้หน่อย แปะแปะสวย ตาย
สิ้นหวังแล้ว
skill ล่าง นั่นแหละฆ่าดิบัตทูดีตายไหม ยังไม่ตาย โหเอ้ย โอ้โห ชิล มาดิเคยมาแล้วพอดีก็ ตายได้แล้วบัตทูดี้ ก็เนี่ยคือข้อดีของแหวนทุบ15นะบาที่ก็คือจะไม่ได้แค้นติเลยแล้วก็ตายเลย ฮะยังไม่ตายเหรอไม่ติดเหรอ ไม่แหวนไม่ติดบวกไม่ครบ ตีไม่ติดเฉยเลย โอ้โหแล้วคายออก skill จบไหมเนี่ย เออพี่คายจบแล้วทีมผมมาจบแล้วพี่ <laughs> คือตอนนี้ขอแค่ลิน test skill ละ skill บนลินขอ skill บน ไม่เป็นไร ใช้อุปกรณ์ critical damage แรงได้อยู่
ฉันจะลงโทษพวกเจ้า
เอาที่พี่สบายใจเลย แต่ตอนนี้ขอแค่ลิน test skill บน บนนะ
จงเผยท่าทีที่จริงจังออกมาเถิด ประชาชน มากันครบแล้วใช่ไหม
ได้อยู่
เอาละ ทานให้อร่อย
skill บนเถอะ
เติมแผลหน่อย
เดี๋ยว skill เดียวแล้วลินไม่ออกไม่ได้แล้วนะลินนั่นแหละ ฉันจะลงโทษพวกเจ้า โหแล้วซิลต้าก็เข้า turn นานอย่างเงี้ย ต้องรอ ulti ลินอะ รอมังกรทองก่อนที่ตัวของบาที่แชมติ คือถ้าบาที่แชมติมันกันเราจะซวยนะ โอ้พี่สุดยอดไปเลยลุกมาถูกจังหวะมากเมื่อกี้มันจะซวยแล้ว เอาเรื่องว่ะ
ฉันคือคนที่จะปกป้องทุกคนแทนสวงสวรรค์
ข้าจะชำระล้างบาปทั้งหมดมือคู่นี้ ข้าจะชำระล้างบาป
โคตรถูกจังหวะไอตัวซิลต้าฝั่งผมเนี่ย แม่งเมื่อกี้นี่จะแพ้เนี่ยดีที่ลุกมาทัน เอ้า อ๋อเนี่ยนี่คือทีมที่ผมคิดว่าเป็น meta มาตรฐานตอนนี้นะทุกคนเนี่ยจะเล่นเป็นตัวบัดดี้คู่กับตัวของเอมิเลียเพราะว่ามีคนเล่นคิสเยอะเนาะ นี่น่าเป็น meta มาตรฐานตอนนี้ สวยเล่น turn สิ เปิดได้เล่น turn เนี่ยไม่เคยแย่บอกเลย เขาก็เล่น turn ว่ะ แต่เขาเร่งดีกว่าเขาเล่นเร่งอ่ะลิงมัน เร่ง4 turn เพราะว่าเขาชอบใส่กันอ่ะ ขอ skill ล่างลินก็ได้ skill ล่างตัวไหนก็ได้ขอ skill ล่าง ได้โปรด please ล่างซิลต้าก็ได้ล่างลินก็ได้ได้หมดอ่ะ นั่นแหละเผยท่าที สวยหายดิ หายทั้งทีมาบอกเลย เป็นความรู้สึกที่ดีมากเวลาแบบเห็นศูนย์น่ะ ยอมแพ้ซะเถอะ3 ฮิตรัวๆ
ฉันไม่ปล่อย
อื
ยอมแพ้ซะเถอะ
โดนด้วย
เรื่องนี้น่ะ
ศูนย์ไม่ติ ไม่เป็นไรเล่ง turn ได้ เดี๋ยวนะติดบัตรที่3 ฮิตเหรอ ไม่3 ฮิตแย่ว่ะ ได้โปรด ซิลต้าได้โปรด ulti เหรอซิลต้าปกติชอบลำไยถึงเวลาแล้วไม่ใช่เหรอถึงเวลาแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลา ulti ซิลต้าถึงเวลาแล้ว สวยลูกรัก พ่ออีวานสุดยอดไปเลย นั่นแหละบาร์บี้อย่าหวังอะตายซะ
ของฉัน
เล่น turn ได้เอาที่สบายใจ ยิงก็ชนะละ4เป้าไปดิ 4-5 เป้ามาเลยบอกเลยว่าไม่เข้าซะแอะ ฉันจะลงโทษ ต่อหน้ามังกรฉันซะ สวย
ดีละเข้าใจแล้ว ฉันจะสร้างกฎของที่นี่ขึ้นมาใหม่
เอาที่สบายใจเลย
ฉันจะลงโทษพวกเจ้า
ตายหมดตายหมด หายหมดทีมดิ
ยอมแพ้ซะเถอะ
ไม่ยอมอะยอมทำไมดูทีมด้วยใครได้เปรียบ
ฉันไม่ปล่อยให้เกิดขึ้น
ตอนนี้ต้องหวังว่าลินจะ skill ล่างสวยสั่งได้ หายหมดทีมอะ ตุ้ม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 หมดจริงด้วย
ฉันจะลงโทษพวกเจ้า
โอ้โหลงมาเลยไม่ตายหรอกมีเกาะเลือด แหวนก็มีไง
ลองลิ้มรสความโกรธแค้นซะ
นะลิ้มรสกันซะหน่อยที่ใครบอกมายังไม่ได้ใช้ skill เลยสักหน่อยไหม เฮ้ย ไม่อยากรู้มากเลยนะว่า skill ลบ buff ของคายเนี่ยสามารถลบ buff ของตัว
แพ้ซะเถอะ
เคลมิดได้ไหมไอ้ buff ulti นี้เนี่ย
ฉันไม่ปล่อย
อยากรู้เหมือนกันนะ
มันไม่ได้งั้นเหรอฉันจะลงโทษ
โอ้โหลินเอาเต็มที่เลยลูกเอาที่สบายใจ โอ้โห โคตรชิล พี่คายจัดหน่อย
ดีละเข้าใจแล้ว ฉันจะสร้างกฎของที่นี่ขึ้นมาใหม่เอง
ตบแปะชาร์จ โอ้โหเผยมาเลยสี่เป้ากันสิ อ้าวฆ่าไปคายอย่างนี้น้องลินโกรธ ลินโกรธอย่างนี้ต้องเจอตูม <laughs> ยาวไปบอกเลย ยัน top 1วันนี้บอกเลย <laughs> คือถ้าจะไป top 1เนี่ยอาจต้องเปลี่ยนทีมนิดหน่อยนะพอดีตอนนี้เนี่ยเนื่องจากไม่มีทีมเดย์แล้วก็ควรจะเปลี่ยนเป็นทีมบาร์ดี้เนาะ แต่พอดีผมขี้เกียจก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะ สวยมา สี่เป้าก็มาสิเข้าศูนย์ ต้องเปิดมาต้องเร่ง turn เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว นั่นแหละศูนย์ไม่ดิ ศูนย์ที่หมดแต่บอกเลย ขอทรูบัฟ ไม่ใช่วะ โดนเคลวิทไหม ไม่โดน อ๋อตัวติดนี่ โอ้โหแล้วก็ลำไยต่อเนี่ยนะ แล้วก็ลำไยถึงเวลาต่อเนี่ยนะโถเอ้ย เร่ง turn ก็ไม่เร่ง ยังจะลำไยอีก ก็ทำให้เร่ง turn ช่วงแรกๆก็แย่อย่างเงี้ยเนาะ ตอนนี้น่าหวังว่าลินจะเร่ง turn เร่งไหม มึงจะทุบ buff เดี๋ยวนะทุบ buff เหรอ นั่นนี่คายจะตายเลย เทโอทะลุ buff เฉยเขาใส่จุดอ่อนที่ไหนเทโอไม่มีนะนั่นนี่ ใช้ skill เฉย ซิลต้าได้โปรด ขอ skill ล่างฆ่าเทโอแล้วต่อด้วยตัวอย่างบาทูดี้ ได้ไหมไม่ได้จบโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ยอมแพ้ซะเถอะ
เอาที่พี่สบายใจเลยพี่
เรื่องนี้น่ะฉันไม่ปล่อยให้เกิดขึ้น
ไม่ยอมอ่ะ เสียสูงไหม
จงเผยท่าทีที่จริงจังออกมา
โอ้โหทีเงี้ยขยันจังลิน อีกทีเงี้ยขยันขยัน เอาที่สบายใจเลยยังก็ตีไม่เข้าแล้วเสียศูนย์มาสิ skill บน skill บน
แก้แค้นแก
อะไรคือการติด speed แล้วโดนคายนานี่ What is that อะไรคือการติด speed แล้วไปโดนคายนานี่ มันคืออะไรเนี่ย <laughs> คือตอนนี้เราต้องหวังว่าฝั่งข้ามจะใช้ skill ห้ามเป้านะเพื่อทำให้คิวมิเนี่ยเรา
ตราบใดที่ยังมีฉัน พวกเธอจะต้องฟื้นกลับคืนมาดีละเข้าใจแล้ว ฉันจะสร้างกฎของที่นี่ขึ้นมาใหม่เอง
สวยต้องเก็บเอาไว้ก่อน บาร์ดี้อย่าใช้
ฉันจะลงโทษพวกเจ้า
โหแล้วก็ skill เอาไว้เนี่ยนะ
ฝืนมันไม่ได้งั้นเหรอ
skill ล่าง skill ล่างลิน skill ล่างอย่านะ
จงเผยท่าทีที่จริงจังออกมาเถิด
โดนคิวมันไหม คิวมันเปิดกรอบไปนี่ฆ่าไม่ตายโอ้โหจบเลย
จงเผยท่าทีที่จริงจังออกมาเถิด
เร่ง turn ก่อนลินขอเร่ง turn คือบนก็ได้ทะลุ buff เลยก็ได้ ลินทำได้ สวยเร่งเสีย turn ไหมเร่งไหม ทุ่มสี่ turn หายจริงด้วยได้ งั้นหวังได้แล้วหวังได้
ยอมแพ้ซะเถอะ
แย่นิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร
ฉันไม่ปล่อยให้เกิดขึ้น
โอ้โหแล้วตายเลย
ฉันจะลงโทษ
แพ้แล้วเนี่ย
จงเผยตัวต่อหน้ามังกรซะ
<laughs> เสียใจ เสียใจสุดๆจบเลย กะจะไปแตะขอบฟ้าสุดท้ายก็อยู่ได้แค่5,400 54,000นี่เท่าไหร่อ่ะ 5,450จะอยู่ที่ประมาณ30ก็ได้นะ30 31อะไรเงี้ย ก็คงมีแค่นั้นแหละ วันนี้ก็คงมีแค่นี้แหละ ก็มาแก้ตัวเนาะ อาจจะเป็นทีมเหมือนเดิมนิดหน่อย แต่ก็นั่นแหละ ก็เลยมาแก้ตัวเนาะ เพราะว่าคลิปที่แล้วมันทำเสียงไม่ดีจริงๆ เอาเป็นว่าก็ไม่รู้จะพูดอะไรให้คลิปยาวขึ้นแล้วอะวันนี้ก็คงมีแค่นี้แหละ27แล้วเนาะ ก็ สวัสดีครับ แป๊บนะ อย่าลืมกด subscribe ช่องผมด้วย อย่าลืมกด subscribe ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และอะไรต่างๆ ไม่รู้จะคิดเหตุผลอะไรดีแล้ว สวัสดีครับ